สำหรับ subject ที่เราจะวาดในวันนี้นะครับก็อยู่ในหมวดหมู่การวาดสัตว์ขนยาวนะครับผมซึ่งผมมี trick ในการวาดสัตว์ขนยาวเนี่ยวาดยังให้มันดูฟูฟ่องน่ารักน่าจับกันเลยนะครับผมซึ่งสำหรับสีอะคริลิกเนี่ยมันมีวิธีการลงที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่นะครับและจะลงยังไงให้มันมีความ realistic สูง การใช้พู่กันแบบไหน ใช้สีเลือกใช้ยังไง จัดลำดับความสำคัญยังไง ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าอย่างละเอียดมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไปดูกันเลย ในขั้นตอนการ draft เส้นนะครับ มันจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับผม ในกรณีที่ท่านวาดสัตว์ขนยาวนะครับผม ขอบเขตของมันน่ะจะไม่เป็นไปตามแบบเสมอไปนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนขนที่เกินจากสรีระของมันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นไอตอน draft เราควร draft ให้เล็กกว่าความเป็นจริงนะครับผม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่กำชับเลยนะครับผม สมมุติถ้าท่านไป draft ตามขน ที่มันปรากฏเนี่ย ไอตอนที่ท่านระบายไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะ ท่านจะลืมตัวครับผม สุดท้ายตัวสัตว์มันก็จะใหญ่กว่าสเกลความเป็นจริงมันนะครับ มันก็จะดูอ้วนกว่าความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการที่วาดขนาดให้เล็กกว่ามันการเผื่อพื้นที่ในการทำเป็น layer ของสีอะคริลิกด้วยครับ เพราะว่าสีเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาครับผม เพราะฉะนั้นการลงไปแต่ละ layer มันก็เป็นการ protect ต้นแบบมันด้วยนะครับ เข้ามาสู่ขั้นตอนในการลงสีนะครับ ต้องเข้าใจว่าสัณฐานโดยรวมของแบบที่จะวาดเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ ไม่รวมตาจมูกปากนะ ซึ่งไอ้ความเป็นสีขาวเนี่ยมันความยากคือจะวาดงั้นมันไม่เป็นแป้งนั่นเองครับ เราจำเป็นต้องจำแนกแยกสีออกมาให้ได้อย่างน้อย 5 โทนก่อนนะครับ ประกอบไปด้วยสีกลางเป็นสีหลักนะครับผม สีสว่าง สีสว่างสุด สีเข้ม และสีเข้มสุดจากแบบออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญไม่ว่าท่านจะวาดอะไรแล้วแต่ครับ ท่านต้องหาสีกลางตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ มันจะทำให้ท่านไม่หลงครับในการลงน้ำหนักวัตถุสิ่งของต่างๆนะครับผมสำหรับน้ำหนักแรกที่เราจะลงก็คือน้ำหนักกลางนะครับ ก็คือหมายเลข1ตามรูปเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำหนักกลางเนี่ยมันถ้าดูในแบบมันจะเข้มกว่าความเป็นจริงนะครับ แต่อย่าลืมว่าสีอะคริลิกเนี่ยมันต้องลงเป็น layer layer ไปนะครับ การที่จะมีขนนุ่มนวลสว่างเนี่ยน้ำหนักสว่างมันจะมาตอนหลังๆนะครับ เราอย่าเพิ่งเอาน้ำหนักสว่างไปใส่ตอน layer แรกนะครับ เพราะมันจะทำให้งานเป็นแป้ง แล้วมันก็จะขึ้นมวลยากมากด้วยนะครับผม สำหรับสีที่เราจะใช้ร่างต่อจากดินสอนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ mark จุดตำแหน่งที่เราร่างไว้นะครับ เราก็จะเลือกเป็นน้ำหนักสีเข้มนะครับ ที่เราเลือกไว้นะก็คือหมายเลข3นะครับ เพราะว่าการที่เอาสีเข้มขึ้นมาร่างเนี่ยมันก็จะทำให้ สีที่เราลงไว้ยังอยู่ และสถานะมันอ่ะก็จะเป็นการร่างภาพแทนจากดินสอด้วยนะครับผม สมมุติถ้าใช้สีอ่อนกว่านี้ในการที่เราจะทับ layer ต่างๆ ลงไปเนี่ย มันทำให้สีนั้นหายแล้วก็กลืนไปอย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งเราต้องมาร่างหลายรอบ เราเลยจำเป็นต้องเอาสีเข้มในการวาดวัตถุชิ้นนั้นๆมาเป็นตัวร่างนั่นเองนะครับผม เพราะว่าเวลาเราลงใน layer สูงๆถัดๆไปเนี่ยน้ำหนักมันก็จะมีการทับถมขึ้นเรื่อยๆ ไอ้สีที่เราวาดเข้มในตอนเราร่างตอนแรกเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางไปเองนะครับ สี layer แรกนะครับมันก็จะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นแบบกับส่วนที่เป็น background นะครับผมซึ่งในการลงสี layer แรกอย่างที่บอกก็คือใช้เนื้อสีที่เพิ่งผสมน้ำนะครับผมอย่าเอาเนื้อสีผสมปุ๊บลงเลยนะเพราะสีจะหนืดมากๆเราสีผสมน้ำลงก่อนครับการที่มันจะเห็นเนื้อ frame เงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าสีเนี่ยมันลงหลายรอบ ในตัวอย่างที่ผมสาธิตเนี่ยผมลงต้อง 5 รอบเนี่ยอันนี้เป็นรอบแรกนะไม่ต้องซีเรียสเรื่องทีพู่กันเรื่องอะไรก็คือ อยากให้รู้สึกว่าลงสีแล้วก็ใส่สีที่เห็นลงไปก่อนนะครับ ในส่วนของ background เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาใส่ในส่วนที่เป็น object หลักของเรานะครับ ก็คือส่วนของน้องหมานะครับ เราก็ผสมสีกลางใส่ลงไปเลยนะครับผมจะสังเกตว่านะครับเราจะใส่ลงทับ ไปที่ ตัวเส้นร่างที่เราร่างเอาไว้เนี่ยจะสังเกตว่าเส้นร่างมันก็ยังคงอยู่เพราะอะไรครับ เพราะเส้นร่างที่เราร่างไว้อะเราใช้สีเข้มสุดนะมันก็เลยไม่หาย แต่สมมุติถ้าเราใช้สีกลางหรือสีเข้มเนี่ย แล้วมันเจอสีพวกเนี้ยสีที่เป็นสีกลางที่มันมีส่วนผสมของขาวเนี่ยมันก็จะทับแล้วหายไปเลย นั่นแหละคือข้อดีของการใช้สีเข้มมาร่างนะครับ มันก็จะทำให้ตัวร่างอ่ะมันยังอยู่นะครับผม แต่สำหรับท่านที่ไม่รู้ว่าจะเอาสีร่างเป็นสีอะไรนะครับผมมีจุดสังเกตง่ายๆครับ สมมุติถ้าแบบที่เราเลือกมานะเป็นแบบโทนร้อนนะครับ แบบน้องหมาตัวเนี้ยเราสามารถใช้เป็นสีน้ำตาลได้นะครับ น้ำตาลจากหลอดน้ำตาล umber sienna นะครับผม แต่สมมุติถ้าแบบที่เรามาทำเป็นสีโทนเย็น เราก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับสองสีนี้ก็เป็นสีคู่ที่safe safe ไว้ก่อนนะสำหรับท่านที่ไม่รู้จะเอาสีอะไรมาร่างนะครับ เมื่อลงสีกลางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็คือ layer แรกนะครับ แต่สังเกตว่าเส้นร่างมันก็เริ่มจางลงนะถ้าเราทำต่อด้วย layer 1แล้วถมด้วยน้ำหนักไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องกลับมาดึงเส้นร่างเรากลับมานะครับก็กลับไปที่สีเข้มสุดนะครับ ที่เราได้ mark เอาไว้นะครับ เอามาทำการเจาะตาหูจมูกปากกลับขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ในการลงครั้งนี้นะครับ ผมจะค่อนข้างคล้ายๆการ drawing นะครับจะนอกจากเป็นการ mark เส้นแล้วเนี่ยมีการปัดน้ำหนักให้รู้ว่าตรงไหนอ่อนตรงไหนเข้มนะครับ มันก็จะละเอียดอ่อนกว่าครั้งแรกนะครับผม เพราะพื้นฐานในการร่างในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นทำให้เรารู้ว่าน้ำหนักไหนควรจะเพิ่มสีตรงไหน ตรงไหนคือตำแหน่งแสง ตรงไหนคือตำแหน่งเงาโดยการ mark สีข้างต้นเอาไว้นะครับ เราสังเกตว่านะครับพอเรามีการ drawing สีเข้มเข้าไปแล้วนะงานมันจะเริ่มนูนขึ้นด้วยนะครับผมน้องหมาตอนเนี้ยมันก็จะมีความเป็น volume ละมุนขึ้นมานะครับผมและอีกประการหนึ่งสังเกตว่าเราใช้เป็นพู่กันแบนนะครับในการตวัดนะครับผมไม่ใช่พู่กันกลม มันจะมีความเป็นระนาบ ถ้าเราเอียงพู่กันนิดนึง มันก็เกิดเป็นริ้ว มันเกิดเป็นช่อของขนเกิดขึ้นมาได้นะครับพู่กันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เราเขียนขนสัตว์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ไม่ต้องมาขีดทีละเส้นด้วย ลักษณะเนื้อสีนะครับก็เป็นสีที่ผสมน้ำนะให้สีค่อนข้างจะเหลวนิดนึงนะครับผมแต่ก่อนลงเนี่ยต้องจุ่มเนื้อสีเข้าไปที่ผ้าก่อนนะครับเราค่อยเอามาลงนะเพื่อที่สีจะได้ไม่เยิ้มเกินไปนะครับ Layer ที่ 2 นี้นะครับ งานก็จะนูนขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะครับผม เมื่อกี้นี้นะครับเรา mark จุดส่วนเข้มไปแล้วนะครับ เราก็จะ mark สีส่วนสว่างนะครับผม ไม่ใช่ระบายนะ เป็นการ mark นะลองสังเกตแบบ drawing ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงไหนที่โดนแสงก็ drawing ขึ้นมา สีเนี่ยถ้าดูในตัวคลิปเนี่ยอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะครับผม จริงๆสีมันเป็นสีกลางนั่นแหละ แต่ผสมขาวขึ้นมาก็เป็นหมายเลข 2 หรือที่เราเรียกว่าสีสว่างนั่นเอง เอามา drawing ขึ้นมาก่อน อย่าให้เนื้อสีเนี่ยมันสว่างเกินไปนะครับผมให้มันสว่างขึ้นทีละ step นะครับ เพราะว่าถ้ามันสว่างเร็วเกินไปหรือเป็นขาวไปเลยเนี่ย เท่ากับว่ามันเป็นสีไฮไลท์
ซึ่งมันข้ามขั้นตอนที่เราจะลงกันนะครับ
ซึ่งเราทำ2เป็นสีส่วนสว่างนะครับ ตามหมายเลขข้างๆเลยนะครับผม ก็ drawing ไปตามส่วนต่างๆเลยนะครับผม ก็เราเห็นยังไงก็ drawing อย่างนั้นครับ เพราะว่าขนมันหนาเนาะ เราไม่ใช่ drawing ทีเดียว เราก็ต้อง drawing ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา อันนี้ก็จะเป็นการ drawing สีส่วนสว่างครั้งแรกก่อนนะครับผม ตารางสีที่ผมกำหนดมาขั้นต้นเนี่ยมันมีทั้งหมด 5 โทนด้วยกันใช่ไหมครับผม แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมี 6 7 8 หรือมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่า ยิ่งเรามี layer ของโทนสีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่เราจะเขียนสัตว์ได้ดู smooth และฟูมันก็มากขึ้นเท่านั้น แต่5 layer ที่ผมกำหนดเนี่ยเป็น5 layer ขั้นต้นที่อย่าต่ำกว่านี้เลยอะถ้าต่ำกว่านี้มันจะเป็นการรีบจบน้ำหนักเร็วเกินไปนะครับ สังเกตว่าสีที่เราลงตอนนี้มันเป็นสีโทนสว่างครับ หรือเป็นหมายเลข2นะครับ ไม่ใช่หมายเลข2ข้างล่างนะ หมายเลข2ข้างล่างมันเป็นส่วนเข้ม หมายเลข2ด้านบนมันจะเป็นส่วนสว่างนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นการที่เราต้องค่อยๆผสานขึ้นไปเรื่อยๆ พอมันเห็นตอนแรกที่เราลงสีไปเนี่ยมันก็จะสว่างนะครับ แต่ลงไปลงมาพอมันแห้งมันก็จะ drop ลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงย้ำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ให้ขนสัตว์เนี่ยมันมีความนุ่มละมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม พยายามอย่าไปจบด้วยสีขาวเร็วนะครับ เพราะว่าสีขาวอย่างที่ผมบอกมันเป็น layer สุดท้ายเราจะทำหมายเลข5นะครับที่จะใช้ขาวอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งระหว่างเนี่ย2 3 4เนี่ยเราก็จะยังไม่ใช้ขาวเพียวๆนะครับผมก็จะเป็นขาวผสมสีกลาง ขาวผสมสีบรรยากาศค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ จุดสังเกตนะถ้าอยากรู้ว่าเราลงสีถึงชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราลองสังเกตแบบของเราเนี่ยสมมุติถ้า layer ที่1นะมันคือการ mark สีเฉยๆนะครับว่ามีสีกลางแล้วกับการ mark สีเข้มนะครับ layer ที่ 2 ก็จะเริ่มมีการเพิ่มสีสว่างขึ้นมาครับงานก็จะเริ่มนูนขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับแต่อวัยวะหลายๆอย่างแขนขาอะไรยังไม่เป็นรูปเป็นร่างมาแค่สีอย่างเดียวนะครับ ที่ผมบอกว่ามาแค่สีไม่ได้ว่าแปลว่ามันเหมือนนะครับสีมาแล้วแต่บางทียังไม่ได้ดูเป็นขนสัตว์เลยแต่แค่สีมันมาแล้วอันนี้คือ 2แต่ layer ที่3เนี่ยมันก็จะละเอียดกว่านี้นะครับ เมื่อทำแบบ layer ที่ 2 เสร็จแล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่า background มันยังเป็น layer ที่ 1 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำ background ให้เป็น layer ที่ 2 ตามไปด้วยนะครับ โดยการที่ทำผสมสีเดิมนั่นแหละแต่แค่ทับไปอีกรอบนะครับจำตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไหมครับที่ผมบอกว่าให้เป็นสีผสมน้ำครับผม เพราะว่าเราต้องทำ2รอบถ้าทำรอบเดียวเนี่ยสีมันจะหนาแล้วมันก็ไม่เนียน เพราะฉะนั้นเพื่อที่การประหยัดสีแล้วก็ใช้สีบางนั่นแหละแต่ใช้2รอบ งานเราก็จะดูเนียนแล้วก็ดูมีน้ำหนักขึ้นนะครับ สีก็จะดูไม่ทึบตันเลยนะครับ ประการสำคัญนะครับก็คือการเขียนสัตว์ขนยาวเนี่ยมันมีส่วนที่มันเกี่ยวพันกันอยู่ก็คือส่วนขนที่มันยื่นออกมา ยื่นเข้ามาในที่ background สังเกตนะตรงแผงคอหรือตรงถ้าเราจะวาดพวกเสื้อเครื่องหนังเลยมันจะมีส่วนที่มันขนออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทำ background ไปพร้อมๆกันครับสมมติถ้าเราทำ น้องหมาจนเสร็จ layer ที่5แล้วเราทำมา background ที่หลังอะ background มันก็จะกลบขนไปอีกนะครับมันก็จะเสียเวลามานั่งแก้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ทำไปพร้อมๆกันนะครับ การลง background เนี่ยเราจะไม่ได้ลงชิดติดกับตัว object ครับเราก็จะลงผ่านๆเฉียดๆนะครับเราก็จะลงให้มันหนาแน่นอยู่รอบนอกนั่นแหละแต่พออยู่บริเวณใกล้ใกล้บริเวณขนที่มันจะมาเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเว้นไว้นิดนึงไม่จำเป็นต้องลงให้มันทึบแล้วเป็นการตัดเส้นขนาดนั้นครับเพราะว่ามันก็จะดูเป็นการ collage ปะติดอ่ะมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับลองสังเกตแบบว่าผมจะลงไม่ได้ติดพื้นผิวของ เนื้อสัตว์ซะทีเดียวนะครับผมจะระบายเฉียดๆนะครับผม เข้ามาสู่ layer ที่ 3 กันนะครับผม layer นี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมานะก็คือเรื่องของบรรยากาศนะครับใน layer ที่2เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการปั้น layer ให้มันนูนขึ้นมานะครับแต่บรรยากาศก็ยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับผม layer ที่ 3 ก็จะหนักที่การแทรกบรรยากาศของรอบด้านนะครับใส่เข้าไปด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าไอตัวของ object ที่เป็นสุนัขเนี่ยขนของมันก็ต้องแลบออกมาข้างนอกใช่ไหมครับซึ่งถ้ามันแลบมาข้างนอกเนี่ยมันจะทำยังไงให้มันไม่โป๊ะ ทำไงให้มันสุกมันไม่เป็นก้อนขาวๆอยู่กลางภาพนะครับมันก็ต้องเอาสีบรรยากาศก็คือสีเขียวๆเนี่ยมาผสมกับสีกลางนะครับผมแล้วก็ปัดเข้าไปครับ สมมติถ้าเป็นตัว ส่วนของสีส่วนของเงาอะครับเงาเข้มที่มันมีอยู่บริเวณซอกขาซอกแขนของน้องเนี่ยก็แทรกไปลักษณะของสีเข้มหรือสีเข้มสุดนะครับมาเจอกับสีเขียวนะครับแล้วก็แทรกไปตามจุดนะครับ จุดสังเกตที่เป็น layer ที่ 3 อย่างหนึ่งครับก็คือการลงรอบที่ 3 ใช่ไหมครับสำหรับพื้นเนี่ยการลงรอบที่ 3 มันจะทำให้พื้นเรียบเนียนมากขึ้นสังเกตนะครับ1 2เนี่ยมันจะมีความเป็น พื้น frame อยู่นะครับแต่พอเป็น layer ที่3เนี่ยมาบริเวณตรงพื้นเนี่ยมันมีความเรียบเนียนแล้วก็มีความ รู้สึกว่าเสร็จมากขึ้นนะครับ และ layer นี้นะครับเราก็สามารถเริ่มเขียนรายละเอียดต่างๆของ background ได้เลยนะครับสังเกตว่า bokeh เนี่ยมันก็จะมีดวงไฟสว่างๆไกลๆนะครับผมเป็นริ้วทิวธรรมชาติไปนะครับผมซึ่งไอตอนที่เราใส่ layer ที่1 layer ที่2ผมเชื่อว่ามันไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าพื้น frame มันค่อนข้างจะบางนะต่อให้เราใส่มันจะได้ฟื้นความเป็นพื้นตันๆอะไรเงี้ยแต่เรามาใส่ตอนที่เป็น layer ที่3ที่1และ2มันปูมาเรียบร้อยละ layer ที่3เราเติมอะไรไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ สอบรับกันด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับผมถ้าจะเรียกว่า layer นี้เป็น layer ที่3นะครับก็คือการเขียนอวัยวะต่างๆคือต้องเริ่มมาแล้วนะ สมมติถ้าเป็นบอกแค่สีในตัววัตถุอย่างเดียวนะก็คือลักษณะของ layer 1 2 layer 3เนี่ยมันจะมีลักษณะของดวงตาจมูก detail เนี่ยมันเริ่มมาแล้วแต่แค่สีมันยังไม่เสร็จแต่แค่การ mark สีต่างๆก็คือต้องเป็นสีจริงของมันละเป็นการปูพื้นขึ้นมาระดับหนึ่งครับอันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็น layer ที่3นะครับ Layer นี่ก็ตั้งแต่ 3 4 เนี่ย3 4 5 เนี่ย 3 4 เนี่ยจะใช้เวลาเยอะเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเพิ่มขึ้นลดลงก็คืออันไหนใช่คือเพิ่ม อันไหนไม่ใช่ก็คือลบออกอะไรเงี้ย3 4 มันจะอยู่เรื่องของการแก้ปัญหาให้เหมือนนะครับผม
กรณีเจาะน้ำหนักสีเข้มนะครับ พึงสังเกตไว้อย่างหนึ่งว่ามันต้องเข้มไปทีละ step นะครับผม อย่างที่เราเห็นก็คือสมมติหน้าสุนัขเป็นสีดำใช่ไหมครับผม สีดำที่เราเห็นนะไม่ใช่สีดำจากหลอดนะครับผม มันเกิดจากสีผสม ในขั้นต้นที่ผมเลือกผมก็ใช้เป็นสีน้ำตาลผสมกับเขียวที่เป็น background นะครับ หรือน้ำตาลผสมน้ำเงินอะไรก็ได้ ให้มันรู้สึกมันไม่ใช่ดำซะทีเดียว เพราะว่าในขั้นตอนที่4ในชั้นที่ 4 เราจะใช้เป็น ดำเลยก็ได้นะครับ แต่ขั้นตอนนี้เราต้องเป็นการปูไว้ ถ้าเกิดเราใช้ดำไปในข้อเสียอย่างหนึ่งมันจะดูตันตาสุนัขหรือจมูกเนี่ยมันจะดูโดดออกมาจากความเป็นจริง เพราะว่าไอ้ความเป็นขนที่เราปูพื้นไว้แต่แรกเนี่ยมันมีความเป็น layer สูงมากๆ แต่พอเราตัดตอนโดยการใช้สีดำจุดลงไปที่อวัยวะต่างๆเนี่ยมันจะทำให้มันเหมือนข้ามขั้นตอนจากที่อย่างอื่นที่เราทำไว้ก่อนแล้วครับซึ่งวิธีการครับก็เอาวิธีการมาจากการรองพื้นนะครับ ก็คือการลงสีกลางนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหรือจมูกหรือตาเนี่ยเราจะไม่ลงน้ำหนักนั้นโดยตรงครับ เราต้องหาสีกลางตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาใส่ อย่างเช่นลิ้นเนี่ยเราก็มองง่ายๆว่ามันเป็นสีชมพูเนาะ แต่สันฐานเดิมมาก่อนจะเป็นชมพูสว่างเนี่ยก็ต้องหาชมพูกลางๆไว้ safe ก่อน ผมก็ได้เป็นชมพูม่วงๆที่อยู่บริเวณฐานลิ้นนะครับ แล้วสมมติถ้าเข้มขึ้นก็ค่อยผสมสีเข้มมาอยู่ในส่วนบริเวณเงา ถ้าส่วนไหนเป็นส่วนแสงก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักหรือสีที่มันตรงเฉดกว่าเดิมมาป้ายส่วนที่เป็นแสง เท่านี้นะครับ มันก็เป็นการไล่น้ำหนักค่อยเป็นค่อยไปนะครับผม ส่วนสำคัญอีกอย่างนึงนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้พู่กันเลยนะครับ สังเกตว่า layer 1 2เนี่ยเรายังสามารถใช้พู่กันใหญ่ครับ เพราะเป็นการลงสีภาพรวมเนาะ พอขั้นตอนที่ 3 4 ไปจนถึง 5 เนี่ยเราจะใช้พู่กันที่มันเล็กลงนะ เพื่อที่จะอยู่ใน spot ที่มันเฉพาะจุด เพราะว่ามันเป็นขั้นของการเก็บรายละเอียดแล้วแหละ ตั้งแต่ขั้นตอนนี้เป็นต้นไปจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นสักหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นการที่เราจะสังเกตนู่นนี่นั่นปรับลดอะไรเงี้ย มันเป็นช่วงที่เราต้องใช้สมาธิสูงมากๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนนี้ส่วนใหญ่คนจะเหนื่อยขั้นตอนนี้แหละ แต่ถามว่าถ้าเราเก็บรายละเอียดได้ดี เก็บรายละเอียดได้ smooth แล้วก็ตรงจุดได้ที่สุดอ่ะ มันจะให้งานของเราสวยเลย สำหรับท่านที่พึงพอใจใน layer ที่3แล้วรู้สึกว่ามันงานฉันมันก็สวยแล้วมันก็สีมันก็มาครบแล้วมันมีความเป็นสุนัขแล้วเนี่ยก็สามารถหยุดที่ layer นี้ได้นะครับ อันนี้เป็น layer ที่บอกว่า ถ้ารู้สึกว่าพึงพอใจก็สามารถหยุดได้เลยนะครับ แต่สมมติถ้าที่ต้องการนำไปสู่ความ realistic มากๆนำไปสู่ความที่รู้สึกว่าเป็นขนสุนัขปลิวหรือความฟูฟ่องอะไรเงี้ยการทำ layer ที่4เนี่ยมันเป็น วิธีการที่ทำให้เราไปถึงอารมณ์ตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น3ก็ได้มาหยุดที่4ก็ได้อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ
ในระหว่างนี้นะครับก็เป็นการแทรกสีเข้มสีสว่างสลับกันไปมานะครับผมเพื่อที่จะเป็นการปูพื้นฐานไปถึง layer ที่ 4 กันนะครับผม2สว่างกับ2เข้มมันเป็นส่วนที่มันถ่างออกจากสีกลางนะที่เราได้ปูพื้นไว้มันจะทำให้เหมือนเป็นสีกันชนเนาะเวลาเราใส่สีอะไรที่เป็นสีจริงของวัตถุนั้นน่ะมันจะทำให้งานของเราไม่โป๊ะนั่นเองครับ และเราก็เดินทางมาสู่ layer ที่ 4 กันนะครับผม สิ่งที่ทำให้ layer ที่ 4 ต่างจาก layer ที่ 3 นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ layer ที่ 4 มันจะมีความเป็นจิตวิญญาณมันมากขึ้นนะครับ layer ที่ 4 มันจะมีเรื่องของการใช้พู่กันให้ถูกประเภทให้ถูกวิธีด้วยนะครับผม 1 2 3 เนี่ย โดยเฉพาะ 3 เนี่ยมันเป็นการเอาบรรยากาศเข้ามา แล้วก็เอาสีให้ถูกต้องบรรยากาศให้มา แต่มันก็มาแต่สี ในเรื่องของ texture อะไรบางอย่างมันยังมีความสุดได้อีก แต่สำหรับทุกท่านที่จะหยุดที่ 3 ก็สามารถหยุดได้นะ ไม่ได้ผิดเลย ถ้าท่านเดินทางมาถึง layer ที่ 3 เนี่ย ก็เหมือนท่านทำงานเสร็จมาถึง 80% แล้วมันก็ดูเป็นสุนัขแล้ว แล้วก็สวยแล้ว แต่ 4 5 อย่างที่บอกว่าเราจะเขียนให้ถึงวิญญาณของมัน เขียนให้ถึงรู้สึกว่ามันฟู หรือเขียนให้รู้สึกว่าขนมันหนา ถ้าเราเขียนงานแบนๆให้รู้สึกว่ามันมีมวลขนาดนั้นได้อะนั่นก็ถือว่าท่านเขียนได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของมัน นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม แล้วก็ส่วนสีที่มาใช้ในตอนนี้เราก็มาแล้วก็เป็นสีที่กระเถิบจากสีกลางเหมือนเดิมก็เป็นสีสว่างนั่นแหละ ก็เป็นสีเกือบสว่างสุดแล้วกันอยู่ระหว่าง2กับ3อยู่ระหว่างสีสว่างกับสว่างสุดเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นสีสว่างสุดเนี่ยเราจะให้อยู่ layer สุดท้ายคือ layer ที่5ใช่ไหมอันนั้นก็อาจจะใช้นิดนึงแต่ layer ที่4เนี่ยเราอาจจะเจือสีบรรยากาศเข้าไปในที่เนี่ยลองสังเกตดูผมเจือสีฟ้าเข้าไปนะ ผมแอบเจือสีฟ้าเข้าไปเพราะว่า สีฟ้าผมเอามาจาก คิดซะว่าเป็นท้องฟ้าที่มันสะท้อนจากข้างบนแล้วกันหรือสามารถเอาสีขาวมาเจือกับเขียวได้แต่ผมว่าถ้าขาวเจอกับเขียวสุนัขมันจะดูแปลกๆผมก็เลยเอาขาวมาเจือกับฟ้าแล้วกันมันน่าจะเข้ามากกว่านะครับผม สังเกตได้นะครับไอ้สีฟ้าจะมองเห็นได้ชัดมากก็ตรงบริเวณจมูกของน้องหมานะครับตรงนี้เป็นสีฟ้าส่วนที่เป็นเงานะครับแต่สีฟ้าส่วนที่เป็นแสงเนี่ยก็เอาถูกผสมขาวเยอะๆแต่ส่วนที่เป็นเงาก็อาจจะเป็นสีฟ้าผสมกับสีน้ำตาลสีขาวนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้สีฟ้ามันหม่นลงมาตามระนาบของหน้าน้องหมานะครับผม แล้วเราก็สามารถเขียนส่วนเงาด้วยนะเขียนในขั้นตอนที่4เนี่ยมันคือการเขียนไปไปมามา ถ้าตรงไหนไม่เหมือนก็กลับไปแก้ตรงนั้นถ้าตรงเงาน้อยไปก็ไปปัดตรงเงาเพิ่ม ถ้าตายังไม่กลมก็ไปปัดตรงตาเพิ่มไปเขียนจมูกให้เด้งขึ้นไปเขียนลิ้นให้มันดูฉ่ำเนี่ยขั้นตอนที่4เป็นการเก็บทั้งหมดเลยมันเป็นการเก็บทั้งมวลทั้งสีทั้ง character ที่สำคัญคือสีนี่คือเรื่องของ character ชัดๆเลยนะครับผม อันนี้ก็อาศัยประสบการณ์ที่แต่ละท่านสะสมมานะครับแต่ถ้าท่านสามารถเขียนได้ถึง3ผมถือว่าท่านเก่งแล้วแต่สีมันเป็นเรื่องของความพอใจครับว่าเราอยากจะเขียนให้เหมือนหรือให้รู้สึกประมาณไหนนะครับ ท่านลองสังเกตดูนะครับว่าผมใช้สีขาวเนี่ยใช้ในลักษณะ2เนื้อนะครับผมก็บริเวณรอบนอกนะครับบริเวณที่ชนกับ background เนี่ยการใช้ลักษณะสีขาวที่ค่อนข้างจะเปียกนิดนึงแล้วก็จุ่มผ้าหน่อยเพื่อให้น้ำมันไม่เยอะเกินไปนะมาตอดข้างนอกมันจะให้ความเป็นขนเบาๆขนสำลีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นบริเวณข้างใน portrait ของหน้าสุนัขเนี่ยบริเวณที่เจอแสงเนี่ยผมก็ใช้เป็นขาวผสมนั่นแหละแต่เนื้อสีค่อนข้างจะข้นหน่อยเพื่อที่มันจะป้ายติดขึ้นนะครับผมสังเกต2ขาว2มิติเนี่ยมันแค่ถูกที่ถูกทางมันก็ให้มิติ ความนูนเกิดขึ้นเลยนะครับผมไอ้ขาวที่บางก็ให้ลักษณะความเป็นปุยนุ่มที่อยู่ไกลไอ้ขาวที่เราเน้นๆเนี่ยขาวที่เป็นเนื้อๆเนี่ยพอมาใส่ตำแหน่งถูกที่อยู่ตำแหน่งที่มันเป็นจมูกที่อยู่ข้างหน้าของสุนัขเนี่ยมันก็ทำให้จมูกของสัตว์เด้งขึ้นมาเลยนะครับ และเราก็มาสู่ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ก็คือการใส่ขาวสุดดำสุดในแบบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวจบงานนะครับ ถามว่า 5 กับ4ต่างยังไงจริงๆ ถ้าไม่ต่างครับ แต่ 5 เนี่ยเนื่องจากมันเป็นสีสว่างสุดนะครับ มันควรจะใส่ในที่ที่ถูกที่ถูกทางมันนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเช่นคอของน้องหมานี่นะครับผม เราจะเห็นสีขาวเนี่ยมันจะอยู่แค่บางส่วนนะ สมมุติถ้าเราเอาขาวรีบไปใส่ตอนที่ layer ยังไม่แน่นเนี่ยก็คือใส่แล้วเสียของ ใส่แล้วก็ต้องมากบไปกบมานะครับ แต่ใน layer นี้ 1-4 เนี่ยมันปูมาดีแล้ว แต่การที่ใช้ขาวเพียวๆก็คือใส่ให้มันถูกที่ถูกทาง แล้วก็ใส่เป็นเนื้อๆนะครับให้ถูกจุดนะครับ ตอนนี้สุนัขเราก็จะฟูฟ่องขึ้นมาอย่างที่ผมพูดไว้แต่แรกเลยนะครับผม สำหรับ layer ที่ 5 นะครับ อาจจะดูว่าน้อยที่สุดนะครับ แต่ก็สำคัญที่สุดเลยเหมือนกันนะครับ สมมุติถ้าเราเอาสีสว่างไปใส่ผิดขั้นตอนเนี่ยครับ มันก็ทำให้เราพยายามจะรวบงานให้เร็วนะครับ เราจะได้แต่สีแต่เราจะขาดมวลขาด character ของวัตถุที่เราวาดไปนะครับผม เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 5 มันก็ต้องมาให้มันถูกจังหวะครับ 1 2 3 เนี่ย ถ้าท่านจะอยู่ที่ 3 เนี่ย มันก็สวยแล้วก็ใช้ได้เลย แต่ท่านจะเอาฟูไปที่ 4 แต่ถ้าท่านจะเอาให้รู้สึกมันมีความลึกความตื้นให้มีความเป็นมิติที่มันลึกขึ้นขั้นตอนที่ 5 เป็นน้ำหนักสุดท้ายที่ท่านต้องการจะจบงานนะครับ แต่อย่างที่จริงว่า 1-4 นี่ก็ถือว่าเรียบร้อย 100% แล้วแต่ 5 ผมคิดว่าเป็นการจัดลำดับความสำคัญที่ต้องการให้คนมองอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ
ในช่วงท้ายนี้นะครับผมก็ได้สรุปวิธีขั้นตอนให้ทุกท่านได้ลอง recheck กันดูนะครับว่าผมสาธิตไปขั้นไหนแล้วก็ท่านจะได้ไปปรับดูว่าท่านที่ทำถึงขั้นไหนแล้วนะครับ ในตอนที่ท่านกำลังวาดอยู่นะครับผม ในความเป็นจริงนะครับการลงสีอะคริลิกมีหลายขั้นตอนมีหลายวิธีมากเลยนะครับผมอันนี้มันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะแต่เป็นเพียงที่สูตรที่ผมลองทำแล้วผมย่อมาเป็นสูตรง่ายๆให้ท่านได้มาเป็นตัวจับครับถ้าท่านไปเจอวิธีอื่นแล้วมันให้ผลที่ดีแล้วท่านก็ชอบแล้วท่านก็ทำมาได้อะแล้วท่านก็เข้าใจมันได้ดีด้วยผมก็คิดว่าท่านก็สามารถปรับ เปลี่ยนตามความถนัดของท่านได้เลยนะครับผมใน EP ถัดๆไปนะผมจะมาสาธิตการวาดภาพเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของประเภทใดให้ทุกท่านได้มาปรับความเข้าใจกันนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Somboon hello เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับช่อง Somboon hello ก็ขอลาไปก่อนครับพบกัน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ